เออมาพี่น้องมา
เอาเลยเอาเลย
ก้อยกุ้งเต้นนี่ไผว่าบ่เต้นว่ามึงเอานี่ มึงกันน่ะ
อ๋อ
สดคักบ่กุ้งพี่น้อง สดคักบ่ ก้อยกุ้งคือเก่าล่ะมื้อนี้ พี่น้องมากินน้ำกันเด้อครับเช้านี่ เช้าวันอังคาร ที่ทุ่งนาพ่อใหญ่พันธุ์
ครับ
ก้อยกุ้งพี่น้องก้อยกุ้ง
กุ๊กคนเดิม
เราทางบ้านสวน
เราจะสักบ้านสวน พี่น้องคุณเต้นลงเด้งลงเด้งเลย ใส่เลยพี่น้องบ้านนี่ ธรรมดาได้บาทนี่
กินข้าวกินข้าว โอ้ยสูบไปให้แน่นอนเลย เขย่าเขย่า อันนี้รู้
ที่ขึ้นมาหมดเลยเห็นบ่ บ่ธรรมดาเด้ พี่น้องก้อยกุ้งพี่น้อง ถูดไหมเด้พี่น้องเบ้าคุ้มสาวมันบ่ธรรมดาเด้ กุ้งสดๆพี่น้อง เต้นลงเด้งลงเด้ง ในซิมบ่มี
โอ้ท่าน
อันนี้เลยพี่น้อง มึงน้ำกันนี่กุ้งสดๆเป็นตนเป็นตัวเลยนี่ โอ้ อืมก็
อ๋อเป็น
กุ้งสดๆอืมเป็นตัวเป็นตัวเลย
เป็นใส่มันครับ มันมัน
อืมบางเยอะจิ้ม นี่ครับ ครับ
โอ้คำใหญ่แค่ไหน
ทำยังไงได้ครับ อืม
อืมแซ่บ
ครับ อืมงานได้ครับอืม
กุ้งพะงามครับ
เอาไปพันซิมสดเลยครับมันน่ะสวยเงี้ยตรงดิ่งดิ่งได้เจ้า
เอฟซี เอฟ ซี
นี่แหละครับ
อืม
อืมมึงเนี่ยสวรรค์ตัวกุ้งนี่
ตัวนี้
อ๋อ
พี่น้อง
ใกล้
อืมบ่ต้องตำพี่น้องเห็นเป็นตัวเป็นตัวดีเลย เพราะว่าก้อยกุ้งนี่อยู่ตรงยุทธา
เข้ากัน เข้ากัน เข้ากันคือกัน
นี่อยู่ตรงยุทธากินตรงตีเลยพี่น้อง โหผ้าคัก
ๆอ๋อ
คัก
ฝากช่องนะครับฝากช่องนะ
ก้อยกุ้งกัน ยูทูบ บ่าวโตคุ้มสาวเมินนะครับติดตามนะครับผมงาก้อยกุ้งกินเตากันคักโสบ้า